ดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับจังหวัดอะไรครับ
จังหวัดบึงกาฬค่ะ
บึงกาฬเชิญค่ะหนึ่งคำถามค่ะ
บึงกาฬอ่าเชิญเลยครับคำถามหนึ่ง
อ๋ออยากอยากจะทราบว่าทำไมดวงถึงแต่งงานหลายครั้งอะค่ะมีคู่มากและจะมีคนใหม่เข้ามาไหมคะ
อ่ะโอเคงั้นเดี๋ยวดูเลขวิญญาณให้ละกัน
อืม อ่านะอ้าวสำหรับคุณ
ค่ะ
นะ
อัมพรนะครับ
ขอวันเดือนปีเกิดค่ะ
เกิดวันอะไรครับจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์ครับ
เกิดวันอังคารค่ะ
ที่เท่าไหร่จ๊ะ
สี่ตุลาสองพันห้าร้อยยี่สิบค่ะ
สองพันห้าร้อยยี่สิบนะครับ
เลยเที่ยงคืนไหมคะ
ประมาณสี่โมงเย็นนะคะที่หกนาฬิกา
อ้าวสี่โมงเย็นอ้าวได้นะครับคุณอัมพรนะทำไม
อ่านี่ เดี๋ยวดู sample ให้เลยนะว่าเลขวิญญาณดูยังไงนะคะ
นะ อ่านะครับ อ่าเพราะแล้วเป็นมันเกิดจากอะไรนะอาจารย์นะจะให้ให้เราต้องเรียกอะไรนะ
โอเคสี่ทับสองนะ
อืม
เตรียมปากกากระดาษจดนะจ๊ะ
ครับ
สี่ทับสองนะ เขาบอกว่าแล้วดวงนี้วันอังคารด้วย คนไหนก็ตามที่มีดวงชะตาไม่ว่าเลขข้างหน้าเลขข้างหลังมีเลขสอง
อือฮึ
เมื่อไหร่ดวงนี้จะต้องเป็นดวงเมียน้อย เมียน้อยเมียเก็บนะ ขอโทษนะ
ค่ะ
ครับ
บางคนเขาบอกไม่อยากเป็นบางคนมีเรียบร้อยละ ปกติพอเลิกปุ๊บ โอ้โห อย่างนี้เลยนะมันเป็นดวงเลยนะคะถูก
ต้องอย่างอย่างตามตามตามดวงชะตาเลยว่างั้นเถอะอืม
หรือบางคนก็บอกโชคดีหน่อยเป็นเมียหลวง
อ่า
ค่ะ
อ่า หมายความว่าไง
ไม่อ่านั่นน่ะสิ
ก็สามีมีเมียเยอะไง
ก็ ใช่ค่ะ
อ๋อ
อ่ะคันฉันจะไปหลวงบ้างอ้าวก็เธอก็มีน้อยเยอะๆอ่ะแต่คันบางคนก็โชคร้ายกว่านั้นคือไม่ได้หลวงกับเขาสักทีได้ตำแหน่งน้อยไปหมด
ไปไปตะเวนหามาเยอะอีก โอ
เป็
้
ค่ะ
นต้น เพราะฉะนั้นดวงนี้นะจันให้โจทย์เลยทำบุญเกี่ยวกับของคู่
ครับ
ของคู่นะคะ
สังฆทาน สังฆทานหนึ่งถัง
ก็ อ่า
บวกกับรองเท้าคู่รองเท้านะคะ
อืม
ค่ะ
รองเท้าเป็นคู่อยู่แล้วนะคะ แจกัน แจกันจะเป็นเซรามิกก็ดี หรือจะเป็นแจกันทองเหลืองก็ดีถวายอ่า
ได้หมดนะ
ถวายตามวัดต่างๆพระที่
ครับ
ที่ ที่คุณสบายใจอ่ะ จะไปถวายตรงนี้นะคะ
อืม
และอธิษฐานกรวดน้ำให้เจ้ากรรมนายเวรเข้าไป ด้านความรัก เอ่ยชื่อตัวเอง นามสกุลตัวเองนะคะ
ครับ
ค่ะ
เพราะดวงนี้จะเป็นอย่างนี้เลยนะ เหตุผลตรงประเด็นเลยถึงถอดรหัสเลขวิญญาณ ถามว่าจะเจอคนที่ใช่เลยไหมที่ไม่
อืม
ไม่ต้องไปไหนเลย
อ่าอยู่กับเราเลยค้างกับเราเนี่ย
ยาก ยาก
โอ้โห
มันเป็นเหมือนเป็นอาชีพติดตัวไปเลย
เอา
เพราะฉะนั้นแต่อาจารย์เชื่อในเรื่องบุญ ถ้าคุณทำบุญมากพอตรงนี้นะ แล้วตั้งจิตอธิษฐานว่าขอฉันไม่อยากเป็นอย่างนี้
ครับ
ขอให้เจอคนที่ดีที่ใช่อุปถัมภ์เราจริงๆนะ
จะได้ข้ามพ้นไป
อ่ะ ใช่นะคะ
นะครับก็ขอเป็นกำลังใจให้นะคุณอมพรนะครับ
ค่ะ
บุญกุศลใดก็แล้วแต่นะครับที่ทำมานะครับก็ขอให้หนุนนำนะครับกับเจ้าของดวงชะตาได้เขาเรียกว่าได้ผาสุกทั้งทีนะครับได้เกิดรักแท้นะครับดั่งมิตรแท้เลยนะอ่ะขอบคุณจ้า
อืม ใช่นะคะ ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
ครับผมต่อมาครับคุณเล็กครับ
สวัสดีค่ะคุณเล็ก
สวัสดีครับคุณเล็ก
สวัสดีครับ
อ่า
ค่ะคุณเล็กจังหวัดค่ะ
จังหวัดอะไรครับ
สุราษฎร์ธานีครับ
อ่าเชิญค่ะข้อหนึ่งค่ะ
สุราษฎร์ธานีอ้าวเชิญเลยครับ
ครับผม อ่าเรื่องตารางอ่าพี่นันครับ
เรื่องอะไรจ๊ะ
เรื่องตารางว่าจะติดตารางไหม
ปิด
จะติดตารางอีกไหม
อ๋อต้องหลีเสียงทีวีหน่อยนะนะครับคุณเล็กนะเสียงมันสะท้อนกลับมานะครับเอากับคดีความต่างๆนะครับจะเจอกันอีกไหมนะหรือว่าหมดแล้วนะชดใช้เขาหมดแล้วจะได้ไม่ต้องกลับไปอยู่ที่นะในสิ่งที่หลายๆคนก็ไม่อยากเดินทางเข้าไปนะครับ
ใช่ จะเจอกันอีกไหมเนี่ย ใช่ ถูกค่ะ
อ่าดอกสามครับอันสุดท้ายอาจารย์
โอเค
กับชีวิตของคุณเล็กครับ
หนึ่ง chrysocolla ค่ะสอง moonstone สาม orange aventurine และสี่ picture jasper เขาบอกว่าถ้าเกิดคุณเล็ก นะคะเอ่อช่วงจังหวะอันตรายนะไม่ใช่น้ำอันตรายสิบวันนะของคุณเล็กนานหน่อย
อืม โอ้นานเลยเหรออาจารย์
โอโอกาสอันตรายนะถ้าพ้นห้าปีไปแล้วก็ไม่มีแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอาจารย์เดี๋ยวผมถามแทนคุณเล็กหน่อย
อืม อืม
ก็คือหมายถึงว่าสมมุติว่าเราถูกอ่า
อะไรก็ตามก็ช่าง
เรื่องเรื่องคดีความไปแล้วต้องนับอีกมาอีกห้าปี
อืม ห้าปีเนี่ยไปข้างหน้าอนาคตเนี่ยถ้าพ้นห้าปีไปแล้วคุณจะไม่มีคดีความงั้นหมายความว่าในห้าปีนี้ยังต้องระวังอยู่
ขึ้นไปอ๋อครับ อืม
ยังจะมีโอกาสเกิดขึ้นได้อยู่บ้างนะคะแต่ถ้าพ้นห้าปีจากนี้ไปก็ปีอะไรห้าเก้าอ่ะ
อ่า
ถูกไหมนี่ปีห้าสี่
อ๋อใช่ สี่ ห้าสี่
อ่าห้าสิบเก้าพ้นห้าเก้าไปแล้ว
ห้าห้าห้าหกห้าเจ็ดห้าแปดห้าเก้า
นั่นแหละก็คือว่าพ้นละไม่มีละ
อ่านะครับคุณเล็กนะเขาเรียกว่าถ้าถนนสายใดที่ไม่ใช่ของเรา
นะคะ อืม
นะครับเราอย่ากลับไปเดินที่ถนนสายนั้นนะครับ
นะก็หมั่นทำบุญเยอะๆนะสวดมนต์ทำบุญกรวดน้ำให้เจ้ากรรมนายเวรด้วยนะคะ
อืม นะครับ
ขอบพระคุณนะคะ
นะ นะครับอ่ะอย่าอย่ากลับไปเดินเส้นทางเดิมนะครับคือหลีกเลี่ยงซะนะครับหรือว่าเรารู้ว่าเราเป็นคนอารมณ์ร้อนเราเป็นคนที่หมุนผันพันแล่นนะครับเราก็เขาเรียกว่าชโลมนับหนึ่งถึงสิบนะ
ค่ะสวัสดีค่ะ ใช่ อืม ใช่ถ้าเกิดพ้นห้าปีไปแล้วคุณเล็กก็ปลอดภัย
อ่ะค่อยดีขึ้นนะอ่ะเป็นกำลังใจให้นะครับอย่าไปเดินหนทางไหนที่มันเป็นเขาเรียกฝากหนามก็อย่าไปเดินมั่นนะครับเดี๋ยวมันจะตำเท้าแล้วก็จะเจ็บนะครับที่ตัวเราเองนะครับแต่ว่าสิ่งหนึ่งนะครับเนี่ยอยากจะให้ท่านผู้ชมตรวจดวงชะตากันแบบนี้
อืม ใช อืม
นะครับถือว่าเป็นผลดีนะอาจารย์กับชีวิต
เป็นผลดีเราจะได้รู้ระวังไงเออบางคนก็นึกว่าพ้นแล้ว
อือฮึ
บางคนนึกว่าอะไรยังไงจะได้รู้
เอาเรียบร้อยแล้วคดีความฉันหมดแล้วโอเคสบายใจ
อ่าปีหน้าฉันก็ไม่โดนละปีไหนก็ไม่โดนละ
อ่าออกมา ร่วมมาอีก
เอาอีกอืม
อ่านะครับมาอีกหนึ่งสายครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ คุณประภาพรจังหวัดเออคุณประภา
ครับคุณประภาพรจังหวัด
คุณ
พันธ์ค่ะ
คุณประภาพันธ์ค่ะ
ค่ะขอโทษค่ะจังหวัดค่ะ
อ่าจาก จังหวัดอะไรครับ
จากจังหวัดชุมพรค่ะ
ชุมพร
ชุมพร
โอ
ค่ะ
อ่าเชิญเลยครับ
เคค่ะ
อยากถามเรื่องการงานการเงินความรักอะค่ะ
อือหือเอาสมดเลยหนึ่งคำถามจ้ะเอาอยากรู้เรื่องอะไรระหว่างการเงินการงานความรักสามข้อเลือกมาหนึ่งข้อจ้ะ
หนึ่งคำถามเหรอคะ
ใช่ค่ะ
จ้า
แปลว่าเพิ่งดูเรา
การการงานก็แล้วกันค่ะ
ได้ได้ได้ว่า
อืมแล้วก็ปิดเสียงทีวีด้วยนะหลีให้สุดเลยนะครับแล้วก็ฟังที่โทรศัพท์นะจ๊ะ
ค่ะค่ะ
ว่า
ว่าอะไรจ๊ะการงานจะเปลี่ยนงานหรือว่าจะอยู่ตรงนี้ดีไหม
ไม่การงานที่ทำอยู่อะค่ะ ทุกวันนี้อะค่ะ มันมันมันจะไปได้คล่องนะคะ ที่ว่าจะเดินดำเนินชีวิตต่อไปในวันข้างหน้าค่ะมัน
อ่า อ่าโอเคนี่ละถามอย่างนี้เลยนะกับการงานที่ทำอยู่ปัจจุบันนี้นะครับจะ
อืม
ค่ะ
ทำให้เขาเรียกว่าฝากชีวิตได้หรือไม่นะ
ค่ะ
อ่าได้จ้ะ นะติดตามชมรายการนี้เป็นประจำหรือเปล่าจ๊ะ
เพิ่งเพิ่งเปิดมาเจอวันนี้ค่ะอาจารย์
อ่าพรุ่งนี้ดูด้วยนะมีสองวัน
แม่ อ่า
ค่ะ
จ้ะอ่ะ
อ่า
ค่ะ
อันหนึ่ง
หนึ่ง chalcedony ค่ะ lepidolite หยกแล้วก็
สองครับ
dimension jasper อ่ะเขาบอกการงานที่ทำอยู่เนี่ยจะทำไปได้อีกไม่เกิน สามถึงห้า ปี
อืม
แล้วก็ต้องมีการเปลี่ยนงาน
คือตอนนี้ยังอยู่ได้อยู่
อยู่ได้
สามถึงห้าปี
ถูกหลังจากนั้นหมดอายุละ
หมดอายุ
งานนี้
งานนี้
ต้องหางานใหม่
จะดีกว่าเดิมไหมอาจารย์
ในนี้ไม่มันยาวไปค่ะยาวไปเขา
อ๋อยาวไปโอ้ยแม่ผมก็
อ๋อเหรอคะ
บอกแค่ว่าถามงานนี้อย่างเดียวใช่ค่ะ
เหรอคะอาจารย์แต่ว่างานงานที่งานที่หนูทำอยู่เป็นงานหลักนะคะเป็นงานสวนค่ะ
ค่ะเขาบอกว่าทำของดวงคุณเองอะทำได้ถึง สามถึงห้า ปีอาจารย์ไม่สนใจหรอกว่าคุณจะทำงานสวนหรืองานโรงงานแต่สนใจว่าที่คุณถามว่างานปัจจุบันเนี่ยยังจะเลี้ยงกันเราไปตลอดไหมอาจารย์บอกว่างานนี้คุณจะจับมีดวงกับเขาได้แค่ไม่เกินห้าปี
จะอยู่ได้ไหม อยู่ได้ไหม เออ ครับ ก็เลิก
นะแล้วคุณก็ต้องอาจจะเสริมอย่างเช่น
เสริมอย่างอื่นเข้ามา
อ่ะถ้าเรามีสวนเราก็เปลี่ยนใหม่ถ้าเราไม่ทำสวนยางสวนอะไรเราก็อาจจะทำ
อืม ส่วนผสม
อะไรก็แล้วแต่ปลูกสลับก็ได้นึกออกไหมไม่ใช่หมายความว่าเอ้าจานบ้านหนูทำสวนทำนาแล้วอาจารย์ให้หนูขายแล้วหรือยังไงหนูก็ไปทำอื่นไม่เป็นไม่ใช่ไอ้ที่ปลูกอะไรตอนนี้หลังจากนี้มันอาจจะไม่ดีมันอาจจะต้องเปลี่ยนสลับ
อืม อืม ใช่ อ่าคือเขาเรียกว่าเขาเรียกว่าเขาเรียกว่าต้นอ่ามันอาจจะเสื่อมสภาพหรือว่า
เออประยุกต์ประยุกต์หน่อย ค่ะ ใช่
คืออ่าเผ่าพันธุ์มันอาจจะจะจะต้องหดหายไปแต่ว่าเราต้องเสริมอย่างอาจารย์ก็จะบอกผมอย่างผมเนี่ยอ่ามีที่เอาปลูกผักเข้าไปทำเสริมเข้าไปเรื่อยเป็นรีสอร์ท
นะคะ อืม อืม เอาง่ายๆดวงคุณอาร์ตเนี่ยเป็นมากี่อาชีพละ
โอ้โหเก้าสิบ
เอาแค่อาชีพ
อาชีพเหรออาจารย์
เอาแค่อาชีพแบบเป็นเป็นนู่นเป็นนี่เป็นนี่กี่อาชีพละ
เป็นอุ้ยหลายอาชีพแล้วเจ็ดแปดอาชีพ
ถูกไหมแล้วมีไหมที่ที่มันคนเราอะอยู่แต่อาชีพเนี่ยตลอดชีวิต
ไม่ได้
เพราะฉะนั้นคุณเองก็ต้องฟังเอาไว้เป็นเป็นประสบการณ์ว่าคนเราบางทีมันไม่ใช่ว่า
อ่าหนึ่งแล้วอันนี้เลยใช่นะครับ
ช่วงอายุใช่ บางคนทำได้สิบปีสิบห้าปีแล้วต้องเปลี่ยนอาชีพเพราะฉะนั้นอย่าไปกังวลนะคะ
อืม อย่าไปกังวลนะครับแต่ถ้าเปลี่ยนแล้วมันจะมีทางที่ดีขึ้นที่ดีขึ้นตล่อดนะจ๊ะนะ
ใช
อืมค่ะ
ขอบพระคุณค่ะ
อืมนะครับเธอ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
จ้าวันดีจ้าเอาแล้วก็ติดตามเราชมกันอย่างนี้นะครับทุกวันพุธพฤหัสด้วยนะครับระหว่างที่รอสายกันอยู่แบบนี้นะครับ
อืม
ก็ต้องบอกนะครับท่านผู้ชมเพราะว่าอาชีพเนี่ยจริงอย่างอาจารย์ว่า
บางคนตกใจโอ้เกิดเป็นครูเงี้ยโอ้ตายแล้วอาจารย์บอกอยู่ได้อีกห้าปีกี่ปีโอ้ตายละแล้วฉันทำอะไรไม่เป็นเอาคุณรู้ได้ไงความสามารถคนเราอย่าประมาทตัวเองอย่าดูถูกตัวเองเพราะคนเรามีความสามารถตั้งเยอะตั้งแยะ
อืม อย่า อย่าประมาทอย่าประมาท ครับเพราะ
ถูกไหมหรือบางคนทำอะไรไม่เป็นแต่ว่าเก่งอะไรงานบ้านซักผ้ารีดผ้าอะไรก็เปิดร้านสิก็เปิดร้านซักรีดรับซักรีดสิ
ด้านบริการก็มีเออ ครับผม
ใช่ไหมคะอ่า
นะครับนะอย่าไปประมาทนะครับเขาเรียกว่าทุกอาชีพนะครับอาชีพเขาเรียกว่างานคือเงินเงินคืองานนะครับ
ใช่ อืม เพราะว่าถ้าเกิดคุณคิดหวังว่ามาถามดวงอาจารย์แล้วจะให้อาจารย์ตอบว่าโอเค forever ตลอดไป everlasting อย่างเงี้ยผิดแล้ว
ได้ไหม เออฮะ
อาจารย์จะไม่เขาเรียกไม่ยอดวง
อืม ไม่หยอดดวง
ไม่พูดเอาใจใครเพราะฉะนั้นอาจารย์จะทายไปตามอัญมณีบอกเพราะฉะนั้นคุณเองต้องรับให้ได้กับคำถามบางคนมาถามอาจารย์ปุ๊บเนี่ย
ไม่ชงดวง คำตอบ
กับคำตอบนะคะ
อืม
ถามเนี่ยโอ้ยอาจารย์แฟนหนูเนี่ยจะมีน้อยไหมมีอะไรไหมเกิดบอกว่ามีใช่ ทั้งที่ตัวเองเหมือนระแวงแล้ว
เราจะต้องระวังด้วย
อ่ะเราเห็นละเล็กๆแต่ไม่อยากให้ตอบนี้อยากให้ตอบแบบไม่มี
มันไม่ได้
ไม่ได้นะคะท่านผู้ชมต้องต้องรับให้ได้เออ
นะครับเพราะฉะนั้นอาจารย์รัตนมณีนะครับต้องบอกกับท่านผู้ชมนะครับว่าอาจารย์จะไม่มีการยอดวงนะครับอัญมณีออกมาด้วยอะไรก็แล้วแต่นะครับภาคคำภาคพยากรณ์นั้นจะเป็นอย่างนั้นจะจะจะเป็นตามเรื่องราวที่ของอัญมณี
ค่ะ อืม ใช่ ใช่ ใช่เพราะว่าเราอยากจะเขาเรียกอะไรให้ทุกคนเนี่ยได้รู้ดวงชะตาไว้ก่อนเพื่อที่จะปรับปรุงแก้ไข
อืม ครับ
ว่ามันจะเกิดอย่างนี้อะถ้าทุกคนรู้ว่าเดี๋ยวน้ำจะท่วมบ้านเนี่ย รู้ก่อนอะถ้าคนทุกคนรู้ก่อนทุกคนจะเป็นอย่างนี้ไหมก็ไม่เป็นถูกไหมทุกคนก็ต้องระวังทุกคนก็ต้องเออทำยังไงหลีกเลี่ยงเออหรือว่ายังไงถูกไหมเป็นอย่างนี้เป็นต้น
อืม ป้องกันยังไง อ่า ครับผมอ่ะท่านผู้ชมครับนะเดี๋ยวเอาอย่างนี้เดี๋ยวเราไปพักชมสิ่งที่น่าสนใจกันสักครู่นะครับแล้วกลับมาเดี๋ยวผมจะประกาศรายชื่อนะครับผู้โชคดีที่ได้รับหนังสือ
อืม
นะครับของอาจารย์รัตนมณีนะครับในเขาเรียกว่า เอ่ออัญมณีพยากรณ์นะครับสองพันสิบสองนะครับจำนวนหกเล่มด้วยกันนะครับแล้วเดี๋ยวเรามากลับมาในรายการครับสักครู่หลังเบรกโฆษณาครับ